เอาละครับทุกคนไงวันนี้เปิดแปลกกันดิ <laughs> วันนี้เปิดแปลกก็ไม่ชินเลยวะเอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้พบกับผมอีกแล้วโมย่านะครับผมเอาละท่านผู้ชมวันเนี้ยของจริงแล้วเว้ยตอนนี้อัปเดตท่านผู้ชมตอนนี้มันได้อัปเดตใหม่มาแล้วก็คืออัปเดตราชินีผึ้งเห็นปะวนอยู่ตรงนั้นอะเออมาแล้วท่านผู้ชมอัปเดตที่เรากำลังรอคอยเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรแบบเร็วๆเลยท่านผู้ชมเร็วๆเลยนี่ท่านผู้ชมอัปเดตของตัวราชินีผึ้งนะแบบนี้เลยแบบนี้เลยดูดิโคตรเท่อะโคตรเท่อะดูสิขออนุญาตคุยหน่อย Would you like to trade นั้นนี้คุณอยากจะเทรดน้ำผึ้งไหมเอ่อคุณเป็นใครคุณฉันคือราชินีผึ้งฉันจะเทรดน้ำผึ้งกับไอเทมฉันต้องการที่จะเทรดน้ำผึ้งฉันต้องการจะแลกน้ำผึ้งนะนี่ท่านผู้ชมแล้วเราก็จะเข้าสู่หน้าต่างการซื้อขายเว้ยก็คือเอาน้ำผึ้งมาแลกให้มันแล้วมันก็จะให้ของต่างๆเรานี่ท่านผู้ชมก็จะมีแบบอุ๊ยเดี๋ยวนี้เขาบอกมันดูได้ด้วยเหรออ่าก็จะเป็นเกี่ยวกับพืชใหม่นะแต่รู้สึกว่าพืชใหม่มันจะเป็นตระกูลดอกไม้ปะเออเป็น rose foxglove มีอะไรเยอะแยะไปหมดเลย pink lily purple มี sunflower ด้วย The sunflower ปิดเลยแล้วก็มีอะไรคืออะไร nectarine seed hive fruit seed ผลไม้รังผึ้งเหรอ honey stinger โหช่วยอะไรเนี่ยช่วยเคลือบน้ำน้ำผึ้งบนผลไม้เปล่ามีอะไรบ้างอ่ะอุ๊ยมี bee honey bee bear bee what the fuck petal bee แล้วก็ queen bee queen bee ความสามารถน่าจะแซบอยู่นะเพราะว่าตัว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อะแต่ละตัวแม่งความสามารถแซบทุกตัวเลยเออ queen bee ก็น่าจะแซบอุ๊ยใครให้อะไรผมอะอุ๊ยอุ๊ยน้องให้เหรอขอบคุณครับอุ๊ยน้องให้พี่ไม่หยุดเลยอะพี่กำลังทำคลิปอยู่เลยขออนุญาตเทรดอีกรอบนี่ก็จะมี queen bee แล้วอุ๊ย bee chest น่าจะเป็นของตกแต่งแน่เลยอุ๊ย honey fou fountain น้ำพุเหรอน้ำพุผึ้งเหรอน่าสนใจนะ honeycomb เป็นโคมไฟหรือเปล่าอันนี้ bee chair honey torch อุ้ย honey walkway อุ้ยมันมีแต่ของตกแต่งเพิ่มขึ้นมาด้วยนี่หว่าอุ้ยนี่ท่านผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวมันจะติดสถานะใหม่ด้วยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมอธิบายก่อนเนี่ยท่านผู้ชมเราก็จะเอาน้ำผึ้งอ่ะมาแลกเป็นของก็คือน่าจะเป็นสกุลเงินใหม่เนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชมสกุลเงินใหม่แล้วเราจะได้น้ำผึ้งได้ยังไงนี่ท่านผู้ชมเราต้องเอาน้ำผึ้งอ่ะไปให้มันเว้ยเออเอาไปอัดเป็นขวดหนึ่งขวดน่าจะเป็นสิบกิโลนะอุ้ยอันนี้คือให้พี่หรือเปล่าอันนี้คือให้พี่หรือว่าบังเอิญหรือเปล่าอุ้ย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 ขอบคุณครับขอบคุณครับโอเคท่านผู้ชมผมไม่ต้องหาของเองละผมมีน้องหาให้ขอบคุณครับ <laughs> นี่ท่านผู้ชมแล้วก็นี่มันจะติดสถานะใหม่ท่านผู้ชมก็คือก็คือสถานะ pollinate น่าจะเป็นสถานะเขาเรียกว่าอะไรอะสถานะการผสมเกสรอะเออเนี่ยพอเราให้ใช่ไหมฟึบปุ๊บปุ๊บมันจะเอาแบบบรรจุไว้ท่านผู้ชมดูปุ๊บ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 ผมว่าถ้าเพิ่มจนถึงสิบกิโลอ่ะมันน่าจะกลายเป็นหนึ่งขวด honey อ่ะผมสามารถเทรดหมดได้เลยไหมอะเทรดไม่หมดหรออยากแบบกดแล้วมันหายไปเลยทีเดียวอ่ะนี่ได้ปะไม่ติดต้องติดสถานะ pollinate โอ้โหมีเวลาในการมีเวลาในการเช็คด้วย มีเวลาในการเขย่าด้วยดูดิ แล้วก็เราจะหาพวกผลไม้ที่ติดสถานะน้ำผึ้งได้ยังไงใช่ไหมท่านผู้ชม ติดสถานะ pollinate ก็คือนี่ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมพามาดู มันจะมีช่วงที่ผึ้งเนี่ยออกไปทำรังอยู่นะ น่าจะเหมือนนั้นแน่เลย เหมือนกิจกรรมไอ้นั้นอะท่านผู้ชมเขาเรียกว่าอะไร Lunar Moon อะกลางคืนอะหรือ Blood Moon อะท่านผู้ชมมันจะมีเวลาอยู่เนี่ยมันจะนับถอยหลังเหมือนกันอีกยี่สิบห้านาที มันจะเป็นอีเวนต์ถัดไปเว้ย ซึ่งมันจะปล่อยผึ้งมาตอมสวนเรา เออ เจ๋งเจ๋งมันจะปล่อยผึ้งอะมาตอมสวนเราแล้วผึ้งแล้วผลไม้เราก็จะมีโอกาสติดสถานะแบบ pollinate นะ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ช็อกไม่เกี่ยว ไม่มีเลยเหรอครับ ไม่มีอะไรติด pollinate เลยเหรอ อันไหนติด pollinate บ้างอ่ะ ผมจำได้นะว่าตอนผมไอ้นั้นอยู่อ่ะมันติดนี่ว่ามันติดสักลูกสองลูกสิ เฮ้ย ไอ้หนู เอ็งจะไม่ติดอะไรหน่อยเหรอ สวนกูทั้งสวนน่ะ ขอ เอาเฮ้ย ขอบคุณครับ เป็น hive fruit นะ เป็นผลไม้รังผึ้งเหรอ มันจะสักกี่บาทกันเชียววะ ขออนุญาตประเมินราคาอันนี้หน่อยนะลุง ลุงให้หกพันเหรอ เอาไปเลยลุงเอาไปเลยไปเลย เอาไปเลยหกพันอะลุงเอาไปเลย มันติดทุกอย่างจริง ติด Celestial ติด Moonlit ติด Frozen ติดช็อก แต่ไม่ติดอันนั้นเฮ้ย นี่ใช่ป่ะ นี่ท่านผู้ชม เห็นป่ะ นี่ท่านผู้ชม มันจะติดเหมือนเป็นแบบคล้ายๆ golden นะ แต่ไม่ใช่อ่ะ เออ หรือมันเป็น หรือมันเป็นกล้วยด้วยว่ามันเลยเป็นสีเหลือง ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว ลูกกล้วยลูกอื่นเป็นสีแดง ไม่เกี่ยว นี่ท่านผู้ชม มันจะติดสถานะ pollinate เห็นปะเออ แล้วมันจะเหมือน golden เลย แต่มันจะมีแบบความวุ้งวิ้งเหรอ ไม่รู้ว่ามันเหมือน golden เลยชึบ เก็บมาท่านผู้ชม เก็บมาเห็นปะเออ มันจะมีออร่าแบบกล้วยอ่ะ กล้วยที่เป็นแบบกล้วย กล้วยสีทองอ่ะ มันจะมีความกล้วยสีทอง อุ้ยน้องหยิบอะไรให้พี่นั่นน่ะ มันคืออะไรอ่ะ พี่มีแค่จอบอ่ะ อุ้ยนี่ไง อันนี้ก็ติด pollinate นี่ท่านผู้ชมเห็นปะนี่ pollinate pollinate อยู่ไหน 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 นี่ท่านผู้ชม ไอ้เหี้ยโคตรใหญ่อ่ะ ลูกใหญ่เบิ้มอ่ะ ใหญ่เฮี้ยๆเลย แล้วก็ข้อดีของเฮ้ย ได้ละ อุ้ยได้สิบโอเค โอเค โอเค แล้วก็ข้อดีของกิจกรรมเนี้ยท่านผู้ชม เราไม่ต้องใช้ผลไม้ราคาแพงเว้ย เพราะว่ากิจกรรมเนี้ยเราใช้ผลไม้ที่น้ำหนักค่อนข้างเยอะเว้ย ผลไม้ลูกไหนน้ำหนักที่เยอะอะเนี่ย เห็นป่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมใส่ให้เลย ฟึบ เห็นไหมท่านผู้ชม ใส่ปุ๊บได้เลยเออ ผมไม่จำเป็นต้องมี candy blossom ติด pollinate แล้วก็เอาไปใช้ มันจะแบบได้แค่แบบนิดเดียวไม่ถึงสิบโลอ่ะ เออ ผมพยายามพูดปลอบใจตัวเองอยู่ท่านผู้ชม ผมโคตรอยากได้ candy blossom เลย แต่ว่าแบบเฮ้ยเอ้ยผมไม่มี ผมพลาดกิจกรรม candy blossom ไป ไม่เป็นไร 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 อีเวนต์นี้ไม่มีผลไม้เป็น blossom เหรอ อีเวนต์ที่แล้วมีนะ มี มี moon blossom นะ อันนี้ไม่มีอะไรที่เป็น blossom หน่อยหรอ แต่อันนี้ก็น่าจะหายากอยู่นะผมว่า เนี่ย ไอ hive fruit seed เนี่ย ไม่แน่ใจว่าหายากหรือเปล่า อุ้ยน้องชักอะไรมา โอ้ น้องให้อะไรมา น้อง <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรใหญ่ ไอ้เหี้ยมันคือแบบมันคือมันคือจู่ไททันอะท่านผู้ชมอันนี้จู่ไททันเลยไอ้เหี้ยบังร้านค้าหมดแล้วลุงลุงว่าชิ้นนี้ราคาเท่าไหร่ ลุงใช้ได้อยู่กับราคาที่ใหญ่ขนาดนี้ห้าร้อยล้านปะ เมื่อกี้น่าจะเป็นห้าร้อยล้านนะใช่ใช่ใช่ชิ้นนี้ห้าร้อยล้านแพงอยู่นะ ไหน เสร็จได้ยังเสร็จได้ยังอืม ผลไม้เทพเทพเหรอผมผมไม่รู้ว่าผมจะสุ่มอันนี้ดีไหมเนี่ยมันใช้สิบก็จริงแต่แบบมันคืออ๋อมันคือ flower flower seed pack นี่ว่ามันน่าจะเกี่ยวกับเป็นดอกไม้หมดเลยเดี๋ยวผมรออันนี้ดีกว่าเนี่ยเดี๋ยวผมรอ high fruit ดีกว่า high fruit seed น่าจะ น่าจะอร่อยกว่าได้ยี่สิบมีป่ะสถานะ pollinate สิบสามโลเอาไปเลย โอ้โห เออว่ะยิ่งผลใหญ่มันก็แบบมันก็ยิ่งที่จะ ทำให้อันเนี้ย ดีขึ้นนะเออเจ๋ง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 ตอนที่สวนผมอัปเดตก็มีผมตกแต่งของมานิดนึงนะท่านผู้ชมเห็นปะ แต่ว่าท่านผู้ชมอาจจะขัดใจตรงทางตรงทางเท้าเห็นปะผมพยายามแล้วเว้ยท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชม ผมพยายามเลื่อนแล้วเว้ย เนี่ย ผมพยายามเลื่อนแล้วท่านผู้ชมแล้วเดี๋ยวผมออกเข้าเกมใหม่อ่ะสวนผมมันดิ้นเว้ยจริงสวนผมมันดิ้นอ่ะพอมันดิ้นแล้วแบบมันจัดเท่าไหร่มันก็จัดไม่สวยอ่ะผมก็เลยแบบโอเคช่างแม่งละถ้าอยากดิ้นก็ดิ้นไปไม่จัดแล้ว คนแม่งกำลังจัดสวนสวยๆสนุกสนุกเลย แล้วเรามาเปิดตรงนี้ดีกว่าท่านผู้ชม หนึ่งพัน ล้านสำหรับการขยายสวนไป โคตรใหญ่อะสวนผมใหญ่เบิ้มอะตอนเนี้ย มีพื้นที่ด้านหลังเพิ่มกว่าชาวบ้านชาวช่องสองช่วงตัวเลยนะโคตรเจ๋งอะแต่สวนตรงนี้มันสั้นจังวะ มันควรจะยาวกว่านี้ดิเฮ้ย pollinate pollinate หรือเปล่า พี่ชายอันนี้ pollinate หรือเปล่า ไม่ใช่ pollinate แต่เป็นสถานะโก อืม แล้วก็เดี๋ยวผมจะ เอ เอฟ เค ปล่อยให้อีเวนต์ถัดไปมันเกิดนะท่านผู้ชมเออเพราะว่าเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมดูไว้ว่าตอนที่อีเวนต์เกิดอ่ะอีกสิบห้านาทีอ่ะมันจะเป็นยังไงเออ แล้วก็ท่านผู้ชมอาจจะเห็นมูลค่าเงินของผมที่มันเพิ่มขึ้นมาเป็น สองหมื่นเจ็ดพัน ล้านเห็นป่ะท่านผู้ชมผมได้ทุนสนับสนุนมาจากน้องๆในช่องหมดเลยเว้ยเออน้องๆใจดีมากน้องๆแบบว่ามันมีคอมเมนต์นึงอ่ะผมโคตรชอบเลยท่านผู้ชมคอมเมนต์จะบอกว่าช่องอื่นอ่ะเจ้าของช่องจะแจกของ เอฟ ซี ใช่ป่ะแต่ช่องเนี้ย เอฟ ซี แม่งแจกของเจ้าของช่องอ่ะ <laughs> แบบพี่จนจริงๆน้องพี่จนมากพี่จะเอาอะไรไปแจกฮะพี่ไม่มีพี่ไม่มีอะพี่พี่มีแค่เม่นอ่ะเนี่ย เม่นสองโลอ่ะน้องจะเอาเปล่าพี่ไม่มีอะไรเลย แค่ดีบะซ้ำก็ไม่มีมีแค่ตอนนี้ปนงูๆกับสวนทุเรียนอ่ะน้องจะเอาเหรอ <laughs> น้องจะเอาเหรอสองสามแสนอ่ะมันจะลกช่องน้องเปล่าๆนะเออเนี่ยดูท่านผู้ชมของที่น้องให้มาดูนะ อันนี้คือของที่น้องให้มาเว้ย ดูดิ สองพันล้านบ้างอ่ะไอ้เหี้ยเห็ดกัมมันตรังสีอันเนี้ย สองพันล้านบ้างอ่ะ แล้วดูของผมดิอันนี้ของที่ผมเก็บเองอ่ะดูนะ เท่าไหร่ห้าร้อยไอ้เหี้ยของปัญญาอ่อนอ่ะแต่แม่งใหญ่อ่ะผมชอบอ่ะแค่นั้นแหละ <laughs> ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยของแม่งใหญ่อย่างเดียวแม่งอย่างชอบอ่ะโคตรเฟี้ยว อุ๊ย อุ๊ย อันนี้ obby ของน้องนี่วะ เออ อันนี้ท่านผู้ชมน้องคนนี้น้องไทยน้องไทยนน้องเขาสร้าง obby นะ obby เล่นในในนี้ซึ่งไม่ใช่เกมปลูกผักแล้วเป็นเกม obby ไปแล้วนี่ท่านผู้ชมน้องเขาอะสร้าง obby ไว้แล้วเหมือนแบบบอกผมว่าถ้าพี่เล่นผ่านอะเดี๋ยวผมแจกตังค์เลยเออซึ่งคลิปนั้นท่านผู้ชมกว่าจะได้เล่นเอ้ยกว่าจะได้ดูก็น่าจะไม่รู้สิไม่รู้ตอนไหนอะถ้าผมว่างตอนไหนเดี๋ยวผมตัดให้ดูท่านผู้ชมเออซึ่งน้องบอกไว้ แต่ว่าวันนี้ผมจะมาล้างแค้นท่านผู้ชมซึ่งตอนผมไปเล่นนอกรอบอะกับน้องอะเขาเล่นโคตรยากเลยไหนบอกง่ายๆไงวะน้องง่ายไม่จริงอะ ผมจะไปตกม้าตายตรง ตรงเนี้ยเสาเนี้ยเสานี้โคตรยากเลย เออไม่ยาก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 อย่างที่คิด ไม่ยากอย่างที่ฝัน เราทำได้ โอเคท่านผู้ชมผมไปไม่ได้ละตรงเนี้ยยากแบบยากมากอุ้ยอุ้ย ก็ไม่เท่าไหร่นี่ว่าก็ไม่เท่าไหร่นี่ว่าก็ไม่เท่าไหร่นี่ว่าก็ ง่ายนะ พี่มาถึงตรงนี้แล้วเฮ้ยรอบนี้พี่ของจริงพี่ของจริง พี่ไม่ใช่คนเดิมแล้ววะ โทษทีนะน้อง obby ของน้องอ่ะมันง่ายเกินไปสำหรับพี่อีกแล้ว เฮ้ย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 อันนี้อ่อนนะอันนี้อ่อนนะ obby นี่อ่อน หายตัว วิชาหายตัว กลับฐานหาไม่เจอ หาไม่เจอ น้องหาพี่ไม่เจอหรอก ของ cosmetic ผมฟาร์มมาเยอะเหมือนกันนะดูดิท่านผู้ชม ผมฟาร์มมาโคตรเยอะเลยไอ้รถไถเนี่ยห้าร้อยล้านเนี่ยไม่รู้ ไม่รู้ผมเอามาทำไมทั้งสองสามอันไม่มีเหตุผลเลย อุ้ยน้องให้อะไรมา อุ้ยอันนี้เหรอ เงินบริจาคครับขอให้เจริญพรนะโยมเงินอันนี้ก็จะเอาไปสมทบทุนสร้างเจดีย์ด้านหลังเขาพี่เป็นรีสอร์ทส่วนตัวขอดูหน่อยดิเงินบริจาคอันนี้มันจะได้สักเท่าไหร่กันเชียว อืมอืมอืม อืมอืมลูบปากเลยผมนี่ลูบปากเลยน้องจะบอกว่าสองพันล้านของน้องเป็นเงินบริจาคเหรอนี่ไม่เรียกบริจาคเลยเนี่ยไอ้เนี่ยสองพันล้านอะ น้องๆในช่องผมนี่มันของจริงจริงๆเลยไม่ได้น้องนี่พี่แย่เลยนะไม่ได้น้องไม่ได้น้องนี่พี่คงจะไม่มีตังค์ซื้อ Moon Moon Mango ท่านผู้ชม Moon Moon Mango อ่ะผมเล่าท่านผู้ชมอย่างวะว่า Moon Mango เนี่ยมันมันจะทำมาเป็นไอ้นั้นอ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะ Candy Blossom แบบ วี สอง อ่ะเออแต่ไม่รู้ไปที่ท่าไหนท่านผู้ชมเหมือนมันโดน nerf เว้ย โดน nerf แบบ Moon Mango อ่ะราคาตกตอนแรกอ่ะผมไม่แน่ใจว่าราคามันสูงกว่านี้หรือเปล่าแต่ว่าตอนเนี้ยราคามัน อันเท่านี้เก้าหมื่น ถูกกว่าถูกอ่ะไอ้ Moon Mango มันพันล้านอ่ะท่านผู้ชมพันล้านอ่ะมันพันล้านไม่ได้หาง่ายๆนะเอ่มเอ่มอาจจะหาง่ายสำหรับน้องๆแต่มันไม่ใช่สำหรับพี่ไงสำหรับพี่ที่มีแต่อะไรอ่ะต้นไม้ปัญญาอ่อนอ่ะ <laughs> ต้นไม้กระจอกกระจอกอ่ะมันไม่ง่ายเลยที่จะได้แบบ Moon Mango สักต้นอ่ะแล้วแม่งต้นพันล้านอ่ะแล้วลูกที่ให้มาคือแบบไอ้กี่ปีคืนทุนถามหน่อยกี่ปีกี่ปีคืนทุน ซึ่งเห็นเขาบอกว่าเดี๋ยวผู้พัฒนาจะกลับมา buff ทีหลังนะ ให้แบบเป็นเทียบเท่ากับเงินที่เสียไปหน่อย เออ ไม่ใช่เอะอะก็แบบไอ้เชี่ยเอาเงินแก้ปัญหาเพราะเงินเฟ้อเว้ยเงินเฟ้อเพราะว่าเพราะว่าผมคิดว่าเงินมันเฟ้อเพราะว่าไอ้ Candy Blossom ต้นเดียวเลย Candy Blossom อะทำเงินเฟ้อเว้ยและเป็นกิจกรรมแรกๆอะกิจกรรมแรกๆมันไม่ควรที่จะดีขนาดนั้นนะต้นไม้อะมันทำให้กิจกรรมหลังๆอะแม่ง drop ไปเลยอะพวกผลไม้ที่ออกใหม่มา ทั้งอะไรอะ Moon Mango Moon Blossom Moon Blossom ที่ผมไม่แน่ใจแต่เขาว่าก็เทียบเท่า candy ได้เลย แต่มันก็แค่เทียบเท่าอ่ะมันแทนที่ candy ไม่ได้อ่ะแม่ง candy คือผลไม้ที่อยู่ตั้งแต่กิจกรรมแรกอ่ะจนกิจกรรมล่าสุดอ่ะคนมีก็คือไม่ถอนอ่ะไอ้เหี้ยรวยอ่ะ <laughs> ส่วนคนไม่มีก็แบบว่านี่ไงคนไม่มีก็จะมีแบบเนี้ยต้นแอปเปิลอ่ะ <laughs> ไอ้ต้นกระจอกกระจอกอ่ะนั่นแหละ ก็ขอให้ buff สักทีเถอะนะ ผู้พัฒนา ถ้าดูอยู่ก็ buff เถอะนะครับ กระจอกมากเลย ผลไม้อ่ะโอเคโอเคเอาสถานะ pollinate มาให้อันนี้ก่อนดีกว่า โอเคขอนะครับ เอาน้ำผึ้งมาฝากครับจบแล้วครับหมดแล้ว pollinate ไม่มีแล้วครับลาก่อนครับ <laughs> เมื่อไหร่ผึ้งจะออกทำรังอ่ะอีกสี่นาทีนะผู้ชมอีกสี่นาทีเดี๋ยวผึ้งจะออกทำรัง เดี๋ยวขอแวะมาดูบ้านน้องๆก่อนดีกว่านี่บ้านใครอ่ะสวยจังเลยอ่ะ ทำไมสวนน้องไม่ดิ้นอ่ะสวนพี่โคตรดิ้นเลยไม่รู้เพราะอะไรอ่ะวางๆอยู่กดเข้าเกมแล้วสวนแม่งดิ้นอ่ะแม่งไม่ตรงอ่ะอุ้ยสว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 ย clean สะอาดตามากไม่เหมือนบ้านหลังนั้นเลย อันนั้นไม่เรียกบ้านแล้วนั่นอ่ะไอ้น้องนั่นไม่เรียกบ้าน ไหนขอดูหน่อยสิ อุ้ยบันไดเหรอ มีแบบเป็นบันไดขึ้นมาแล้วก็เป็น อุ้ย อุ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะอยากได้อ่ะสวยจัง เออเดี๋ยวผมรอเก็บ ของ cosmetic เยอะๆก่อนท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะสร้างบ้านเว้ยเดี๋ยวมันจะต้องมีสักคลิปอะที่ผมทำคลิปสร้างบ้าน เนี่ยพวกแบบพวกบ้านตรงเนี้ย สวยอะมันสวยมากเลยนะเออ แล้วยิ่งเราสามารถขยายพื้นที่ได้อะ มันเท่ากับว่าเรามีพื้นที่พื้นที่สร้างบ้านเพิ่มไงเออใครมันจะขยายสวนเพื่อทำสวนเพิ่มวะมันต้องสร้างบ้านสิวะไหนผึ้งจะออกหากินทำรังหรือยังอีกสามนาทีท่านผู้ชมรอไม่ไหวแล้วเร็วๆดิเร็วๆดิโอ้โห บ้านน้องแบบว่า ที่มีแต่ต้นไผ่อะมีแต่ต้นไผ่อะไผ่เรืองแสงอะไม่มีแต่ไผ่จริง หนึ่ง ศูนย์ ติดสถานะหรือยังผึ้งออกมาทำรังหรือยัง มาหรือยัง มาหรือยังยังอีกเหรอทำไมอ่ะ ทำไมผึ้งผึ้งไม่ออกมาหากินทำไม เอ้าท่านผู้ชมผึ้งบาร์กไม่รีเหรอเอาอุตส่าห์รอโถเอ้ยโถเอ้ยเอาอย่างนี้แย่เลยอย่างนี้แย่เลยผึ้งไม่รีอย่างนี้แย่เลยอุตส่าห์รอฟรีโถเอ้ยผมโดนเกลียนนะผู้ชมผมโดนเกลียนนี่ฝนหยุดตกแล้วอะผึ้งก็ยังไม่ออกมาทำรังอะไอ้เหี้ยโดนเกลียนจริงนะผู้ชมโอเคโอเคผมน่าจะต้องจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะผู้ชมเพราะตอนนี้อัดก็ค่อนข้างที่จะดึกมากละผึ้งมันไม่ออกอะโดนเกลียนเฉยเลยโถเอ้ยโอเคโอเคโอเคท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปกันแบบเร็วๆเลยนะถือว่ามาเร็วจริงๆให้ดูเร็วๆแล้วก็จบคลิปแบบเร็วๆท่านผู้ชมโอเคท่านผู้ชมถ้าเดี๋ยวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวผมมาให้ดูอีกทีนึงโอเคเท่านี้มาอัปเดตเฉยๆโอเคไปละบ๊ายบายชู